แซ่บๆนัวๆครับ สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้บ่าวป้อมนำเสนอเมนู ตำปลีกล้วยว้าวอันนี้แหละครับกล้วยหลังบ้านบ่าวป้อมปลูกเองครับตำปลีกล้วยกับ เตน ปิ้งกบครับ ก่อนอื่นนะครับเด้อนะครับเห็นไหมครับปิ้งกบ2ตัวครับพอครับ ก่อนอื่นนะครับเตานะครับเอากบไปปิ้งก่อนครับ ข้างเตาเรียบร้อยแล้วก็ มาเบิ่งวัตถุดิบด้วยครับเด้อ ครับเมนูตำปีกล้วยนะครับพี่น้องก็จะมีปีกล้วยนะครับนี่ปีกล้วยนะครับแล้วก็จะมีมะม่วงครับมะม่วง นะครับ มะเขือเทศครับ2นะครับ มะนาวนะครับพร้อมนะครับ มะเขือเปราะครับพร้อมนะครับ พริกกระเทียมพี่น้องครับแล้วก็จะมีปรุงรสนะครับด้วยชูรสน้ำปลานะครับน้ำปลาครับมาดูขั้นตอนการทำกันครับพี่น้อง ก่อนอื่นนะครับแกะปีกล้วยก่อนนะครับ นะครับ แกะเฮาเชียวแกะตรงให้มันขาวๆนะครับ จนปีกล้วยนะครับขาวนะครับพอขาวเสร็จแล้วก็จะ เอามาตัดนะครับซอยนะครับ ผ่าครึ่งนะครับ ปึ๊บนะครับ แล้วก็ซอยครับพี่น้อง ครับต่อไปด้วยครับปอกมะม่วงครับทำก็สีซอยเอา ประมาณ ครึ่งหมากด้วยครับ ครับหั่นตะไคร้ต่อเลยครับพี่น้อง ตัวนี้หั่นตะไคร้นะครับเล็กๆนะครับเราสีเอามาตำ นะครับพร้อมกับพริกกระเทียมนะครับ ใส่พริกใส่กระเทียมลงไปนะครับตำครับพี่น้องตำ ใส่ตะไคร้ลงไปครับตำให้แหลกครับ ตำตะไคร้ให้แหลก ครับซอยมะเขือเปราะด้วยครับเด้อ ใส่มะเขือเปราะนะครับมะเขือเทศลงไปนะครับแล้วก็ตำนะครับ ตำให้เข้ากันนะครับให้แหลกนะครับ ใส่น้ำตาลปี๊บครับ มะม่วง แล้วก็ตำให้เข้ากันครับ ใส่เครื่องปรุงครับใส่ชูรสนะครับ ชูรสแล้วก็ ปลาร้า นะครับ น้ำปลา ตำปรุงรสให้เข้ากันนะครับ ตำให้มันเข้ากันนะครับพี่น้อง นะครับก็ ชิมนะครับ แซ่บแล้วพี่น้องแซ่บแล้ว ใส่ปีกล้วยลงไปนะครับพี่น้อง โอ้ตำไปพริกกบไปนะครับ เนี่ยครับหอมห่วยๆเลยพี่น้องกบก็ได้ ครับเดี๋ยวตำสักหน่อยครับรสชาติโอเคแล้วครับเดี๋ยวกระสิพร้อมเสิร์ฟครับพี่น้อง ตักใส่ถ้วยใส่จานก่อนด้วยครับพี่น้องนี่โอ้ตำปีกล้วยนะครับแซ่บๆสูตรบ่าวป้อม นะครับ อากาศจังซี่นะครับต้องกินแนวนี้แหละครับจวดๆนะพี่น้อง นะครับตำปีกล้วยแล้วก็กบด้วยครับก็เลี้ยวเลยนะครับ โอ้หอมห่วยๆให้พี่น้อง นะครับ หอมห่วยๆครับ ตำปีกล้วยกับปิ้งกบครับวันนี้ มากินข้าวน้ำกันด้วยครับพี่น้อง ป้าดน้ำลายไหลขนาดพี่น้อง ตำปีกล้วยไหมอ๋อกับปิ้งกบ ครับป้อนพี่น้องกันนะครับคำใหญ่ๆครับพี่น้อง ตำปีกบ ไม่โบแม่นตำปีกล้วยครับว่าพิษพี่น้องขออภัยหลายๆนะครับตำปีกล้วยกับปิ้งกบเด้อโบแม่นตำปีกบกับปิ้งกล้วยนะครับเดี๋ยวพี่น้องสิสงสัย <laughs> กล้วยก็ปลูกเองครับหลังบ้านครับกบก็เลี้ยงเองครับโอ้มีแต่แนวแซ่บๆอาหารพื้นบ้านบ้านเฮาด้วยครับเด้อมีแต่แนวแซ่บๆครับแนวเป็นประโยชน์ครับพี่น้องว่าแล้วก็ คำแรกนะครับ พี่น้อง สุดยอดพี่น้อง ถึงเครื่องถึงรส พริกกระเทียม ตะไคร้ว้าอย่างสิเลย ถ้าพี่น้องนะครับมักสไตล์การเห็ดอาหารแบบบ่าวป้อมนะครับอย่าลืมนะครับกดไลค์นะครับกดแชร์นะครับกดติดตามนะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเพื่อจะได้ชมคลิปใหม่ๆครับมาลุโซโล่ต่อพี่น้อง ผักแก้เผ็ดเขาก็มีหลายพี่น้อง แนวแก้เผ็ดพี่น้อง กบแท้ๆพี่น้องเนี่ย สุดยอด อากาศจังซี่นะครับ ลูกอีสานบ้านเฮาบ่คนเรื่องตำพี่น้อง จังซี่ก็ได้พี่น้องเนี่ย นัวครับ สุดยอดพี่น้อง บ่ได้ตามแต่ได้กินได้ง่ายได้พี่น้องเลย อ๋อ นี่แหละครับ ตำหมักปีกล้วย ปิ้งกบ กบบ่ฮอดยามก็บ่ได้กินปีกล้วยบ่ฮอดยามก็บ่ได้กิน ว้าคักขนาดพี่น้อง โอ้ รสชาติสุดยอด สุดยอดพี่น้อง เห็นไหมครับพี่น้อง ปีกล้วย ตำก็ได้แซ่บครับ ถ้าพี่น้องคือยังบอกอะลองตำปีกล้วยคือบ่าวป้อมด้วยครับพี่น้อง ในใดแล้วพี่น้องอย่าลืมนะครับกดไลค์นะครับกดแชร์นะครับกดติดตามกดกระดิ่งบ่าวป้อมนะครับสำหรับคลิปนี้บ่าวป้อมก็ขอขอบคุณหลายๆนะครับสวัสดีครับ